AI Remove Video Background ลบ ฉากหลังวิดีโอ ด้วย cutout.pro สวัสดีครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอนOnlineวันนี้นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มา ลบภาพฉากหลังนะครับ ภาพฉากหลัง ของวิดีโอนะครับของวิดีโออย่างภาพนี้นะครับ ลบนะครับมีฉากหลังนะครับ เด็กคนนี้นะครับ พูดนะครับ ลบฉากหลังออก ย้ำนะครับว่าเป็นลบฉากหลังวิดีโอนะครับ แบบนี้นะครับ นี่เป็นวิดีโอนะครับ ลบฉากหลังออก นะครับแล้วฉากหลังก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับเราก็นำเอาไปวาง ใน background นะครับที่เป็นฉากหลังตามที่เราต้องการนะครับ ลบออกแล้วนะครับก็จะเหลือเพียงแค่ รูปบุคคลนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ลบฉากหลังออก เรียบร้อยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เรา เปิด Google ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วก็ ไปพิมพ์ นะครับพิมพ์ คำว่า cutout.pro นะครับ cutout.pro นะครับ cutout.pro นะครับ จากนั้นครับ เราก็ คลิกเข้าไปที่ เว็บนะครับ www.cutout.pro เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเราก็เลื่อน ลงไปนะครับ มาตรงนี้ครับนี่นะครับเป็นภาพวิดีโอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ นี่นะครับด้านหลังเลยนะครับไม่มีฉากนะครับนี่อีกครึ่งหนึ่งมีฉากนะครับ remove background for video ครับ from video เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ remove background from video นี่นะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับเปลี่ยนฉากหลังออกนะครับ เปลี่ยนเป็นฉาก เต้นอยู่ในบ้านกลายเป็นอยู่ ไปเต้นที่ทะเลนะครับนี่เปลี่ยนฉากหลังนะครับ เรามา ที่ อัปโหลดวิดีโอตรงนี้ครับอัปโหลดวิดีโอ จากนั้นเราก็ไปหาวิดีโอของเรานะครับไปหาวิดีโอของเรา ผมมีวิดีโอ ตรงนี้นะครับ เราก็เลือก วิดีโอที่เราต้องการใช้นะครับ นี่นะครับขอเอา รูปนี้แหละนะครับ เป็น MP4 นะครับวิดีโอ MP4 ครับ วิดีโอเคลื่อนไหวนะครับเราก็ Open เข้ามาครับ จากนั้น เราก็รอนะครับให้อัปโหลดเข้ามา 100% แล้วครับ Original นะครับ
A few moments later.
นี่นะครับ เรียบร้อย นะครับ ก็จะ ตัดฉากหลังของวิดีโอออกไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับเป็น Preview นะครับ ตอนนี้ได้ 99% นะครับ 99% เราก็สามารถที่จะ เลือกว่าฉากหลังเราจะใช้ยังไงนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับ นี่ไม่มีฉากหลังนะครับ นี่นะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ Change Background เราจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับเลือกสีนะครับเลือกสีแบบนี้นะครับ จาก palette นะครับ หรือเราจะมาเลือก สีเขียว green นะครับ หรือ blue นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่ครับ นี่เป็น ลายนะครับ หรือเปลี่ยนฉาก เป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ เปลี่ยนฉากนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ จากนั้นครับเราก็ จะพรีวิวดูก็ได้นะครับ หรือ เราก็ดาวน์โหลดเลยก็ได้นะครับดาวน์โหลด HD นะครับดาวน์โหลดก็คลิกตรงนี้นะครับดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะได้วิดีโอนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เนื่องจากว่า ตัวนี้นะครับ ยังเป็นแบบฟรีนะครับยังเป็นแบบฟรี นะครับถ้าอยากได้ดาวน์โหลดแล้วเต็มๆนะครับก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นเรื่องของวิดีโอก็คงต้อง ได้สมัครแบบ พรีเมียมนะครับใน cutout.pro นะครับ ถ้าแบบฟรีก็ ส่วนใหญ่ก็จะออกใน เป็นภาพนิ่งนะครับเป็นภาพนิ่ง ฉะนั้น ตัวนี้ก็ เป็นอีก อันนึงนะครับ เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่ใช้ AI นะครับในการ remove video background นะครับ สามารถ ทำได้ ง่ายๆนะครับด้วย cutout.pro นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตาม กด ไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับครูอุดรในการ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อนะครับ ไปกับครูอุดรสอนOnlineนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ